โอ้ เรียบร้อย เอาเดี๋ยวจะพามาดู คลิปสั้นๆนะครับคลิปนี้ นี่เดี๋ยวจะพาดูนี่ติดม่านเข้าไปแล้วครับติดม่านเข้าไปแล้ว แล้วก็พร้อมส่งแล้วนะครับเดี๋ยวทำความสะอาดอีกเล็กน้อย นี่เปิดแอร์ นี่ติดแล้วฝั่งนี้นี่ก็ติด โอเคเดี๋ยวผมทำคลิปสั้นๆนะคลิปนี้ทำให้ดูนะครับ นี่อันนี้กลางวันนะแดดเปรี้ยงๆเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ดู นี่แดดนะเนี่ย โอเค ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงเลยครับเวลาเที่ยงเลย นี่ก็คือจำลองเหตุการณ์ อันนี้สมมุติเราไปจอดลงของเนาะไปจอดลงของ สมมุติลงของสัก2 ชั่วโมงอ่ะ อย่าง เหตุการณ์จำลองเนาะลงของ2 ชั่วโมง เปิดเพลงได้เปิดอะไรได้ใช้ได้ฟังได้หมดปึ๊บ อันนี้ต่อสวิตช์แยกเราดึงขึ้นมาจากแบตเตอรี่เลยนะครับ ดึงตรงนี้ก็ได้นะแต่ไม่อยากดึงครับ นี้ก็เดี๋ยวปิดม่านเลยปิดม่าน ลงของสัก2 ชั่วโมงแล้วก็จอดนอนสิครับอย่างนี้ นี่ เป็นไงพอปิดม่านแล้วเป็นไงทีนี้ คนเดียวเลยครับเหมือนในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆเลย นี่ มืดๆเลย มืดๆช่วงเที่ยงนะช่วงเที่ยงนี่ โอเคครับ สำหรับการจำลองเหตุการณ์ครั้งนี้ 2-3 ชั่วโมงสบายๆนะครับลงของ1 ตู้ โอเคครับผม